เร็ว มาเออ มาลิขึ้นเต้นสิลูก ถอยไปข้างหลังเลย เออ
เรา เริ่มใหม่ เรา
ทำไมอ่ะ
คือเผลอถอยหลังแล้วไม่เต้น
ทำไมอ่ะเป็นอะไรลูก
แล้ว
อ้าวไป
หรือ
ไปอ่าไปไปไปเต้นต่อไปเต้นต่อยังไม่จบไปเต้นต่อ เอาพี่บาลีไม่ขึ้นเต้นกับเขาอะลูก ไปดิไปเต้นกับพี่ เต้นกับพี่โบ ดูอะดูดูโบเต้นสิแล้วหนูก็เต้นตามโบเห็นไหมโบเต้นเห็นไหมพลิ้วไหมพลิ้วไหม จะได้ผอมๆไงลูก มะลิ มะลิ ผ้า อืม เอาไปเต้นกับเขานู่นน่ะไปเร็วๆ เจดีเปิดเพลงเพราะๆนะเจดีอ่ะ มาไปดิไปดิ เกิดอะไรขึ้นดูทำหน้าอะดูทำหน้าอะดูทำหน้า ดูท่านั่ง เธอ เธอดูท่านั่งเธอ เธอดูท่านั่งเธอแต่ละคน เธอดูท่านั่งเธอแต่ละคน ดู ดูอีกทางนู้น ดูดูทางนู้น ดูทางนู้น ดูทางนู้น ดูทางนู้นคันเนี้ย เน่ เอ้ยพริ้ว สุดยอด อืม สุดยอดอะ โบเต้นสวยมากอะ โบเต้นสวยมากเลยค่ะ นุ้ยสวยงามค่ะ อืมเลยเอ้ย เอาวุ้นใหญ่เลยเอาวุ้นใหญ่เลย อืม โบถึงได้ผอมไง